สวัสดีครับ สดสดนะครับบ่อกุ้งเผา คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ เดินทางกลับอีสานพรุ่งนี้
น้ำมนต์ บ้านจุกหนึ่งโอมโน เจริญแค่กลองของบ้านจุกแต่ไตรเปล่า ถึงพนีโศการำพึงกีฬาเอ้ยเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกช้างเมื่อเรา บอกโดระโดเรียกสายยา คืนหนึ่งม่วงบานตรการย้อยกิ่งคิดถึงจริงๆอยากอิงนุนตาคนงามคำรักรักพี่ไม่มีไกลจากความจำชะได้ ไอเธอไม่จำลืมคำที่บอกกัน
มามามา คืนนี้วันศุกร์คืนนี้วันศุกร์
ยกเอ่ยยกอยู่ บองครวนเมื่อแต่พองใส ตรงสองที่เรียกไทย บอกแทนอะไร เสน่หา ยกเอ่ย โยมรับ เรียกกันทาง เมื่อดับ ลับลงที่คงคอเจอ คอยหาเพียงเธอ เจอได้ก็ช่างไม่ช่างแม้เสียใคร
มาให้กำลังใจกันได้พี่น้องคืนสุดท้ายแล้วเด้อ
พี่รักเธอกว่าใคร
ทัวร์กทม
ต้องตายทำไม
มินิคอนเสิร์ต หลังจากเลิกร้านขึ้นนี้เขาก็เดินทางกับอีสานบ้านเฮาบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงอยู่ใส
เสียงมันไปใสเสียง
เสียงคอยอยู่ใส
เอาใส่กระเป๋าไว้สิ
เซ็กซี่ ยบเอ่ยยบอยู่ บองครวนเมื่อแต่เผาไสร ก็นมกำเปรียเรียไกร บองแสนอะไร เสน่หา ยบเอ่ยยบบัดสงัดส่องตา อ้อยพยมรำพึงนอนา เปรียจันทราเปรียชงาย เดือนดับ ลับลงพี่คงคอยเจอ คอยหา เพียงเธออยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่างไม่ช่างแม้เสียเด่นใคร ที่รักรักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม เธอ
สั่งสอนนี่มันจะสุดยอดมากเลย <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าที่นี่มันยิ่งใหญ่อลังการซะเหลือเกิน
ยังก่อน ฮะ เราไปข้างล่างเมื่อกี้นี้
มีเข้าไปใส่มีเข้า หึ เนี่ย
ออกไปขยับรถ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวรอเรามาก่อนบอสวิ่งเลยมันมันมัน อ้าว อีกพี่หนึ่งก่อนได้เลย ได้ได้ได้ โอเค โอเค โอเค
<laughs>
โอ้ จะเป่าคาถามหารารุ
อ๋อ <chuckles> อะไรอ่ะ
ก็สามช่าไงเฮ้ย
สวัสดีทุกคนนะครับ
เนาะเอาอีกเพลงหนึ่งละ
สวัสดีทุกคนพี่น้อง
ให้เขาให้เขารับเธออีกเพลงหนึ่งแล้วก็จังเพลงเร็ว ได้ครับผม
อ๋อ
โอ้ยเหลือตาเบิร์ดอยู่แล้วอย่ามาห้วย
ไปอาจารย์หลีขอตำแหน่ง อ๋อ
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย นี่แหละเพลงที่ต้องการฮะไอ้มนแคนก็มา
อัน สุภาพสตรีเขาไปใส่ตำรวจ สุภาพสตรีเขาไปใส่ ก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านปิ้นเก้าอร่อย
ยังคงมีเงา
เดี๋ยวจะไปลองอยู่
เจ้าในใจอาย
เช็คเช้าแล้วนี่ละ
จบนานเท่าใดใจยังไม่จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ที่ไอยอมพ่ายแพ้เพราะแค่ใจเจ้า ที่เอียงข้างเขา มากมากเสมอ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เงา หรือเขามองข้าม บอกอายทุกยามจะมา หาเธอ พี่ครับขอขอไมค์ขึ้นอีกนิดนึงครับผม ขอที่ป้อนนั่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรวมสองตัวเลยครับผม ชื่อชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา รักเธอ ภาวนาให้เขาดูแลกันคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บของอายจะมีเกียรติเสมอหากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้าม แค่ส่งข้อความจะมา หาเธอ
เช็คจืดจืดเช็คเช็คจืดจืดจืดเช็คจืดจืด
บรรยากาศ ในร้านเนาะพี่น้อง
สง่าสง่า
หอกุ้งหอปิ่นเกล้าคืนนี้ คืนสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มินิคอนเสิร์ตทัวร์กทมคืนสุดท้ายแล้ว
ดึก
ข้อยก็อยู่นี่ได้ล่ะบ่ได้ไปไส
เดือนเดือน บ่แจ้ง
ถ้าบ่ค่อยได้ถ่ายบ่ค่อยได้ไลฟ์
บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือทางหักอาย ในใจ น้องส่องบ่มี และใจใจ จังไม่ในชาตินี้ อายนั้นหักแต่เธอหลาย สาธุเด้อ ชาติสิมาให้มีใจ หักพี่ชาย แน่เด้อ น้อง ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพลอสายตาอายบ่เคยหาเจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวหาช่องมองมุมใดเป็นไปบ่ได้ทุกอย่างเธอบ่ฮักอายเลยได้แค่ฝันแต่ที่นั้นที่เราของเขาพอที่เขาอยู่บังใจไว้แค่บันไดมันบ่มีเขานั้นบ่เป็นใจให้พี่ความจริงเรื่องนี้ก็คือเจ้าบ่ฮักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตา การงานเจ็บนี้คืออา แต่แล้วยังเจ็บแล้ว วันทางที่ยังของน้องรักเธอ ขอทาง ไม่เลยได้บ่เคยลืมเธอ รักเธอไม่เคย
ร้องเพลงบ่เป็น
ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอให้หันมามองหากอายหมายปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนที่ไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอสายเต้นขอให้อายและเธอฮักกันในเด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลาย คือมัน ใจมันคร่ำครวญ มากมายยิ่งนักหาไอ้ฮักแต่เจ้า หลายหลาย บ่ลืมได้เลย ใจเอ๋ยจนถึงวันนั้น ยืนยันทักเจ้าว่าได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองส่องบ่มีหัวใจพี่ยังหวังชาติใหม่ขอให้หักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่ไม้มาเนอ ชาตินี้บ่ได้ชาติห หาฮักอ้ายเด้อ ขอบคุณครับสำหรับสาวอร่อยอร่อยนะครับผม เสียงหอมหวานกรอบเอาพี่บอลกำลังมา
เอามาแล้วมาแล้วครับมาแล้วอ้าว
อะไรอะไรอะไรพี่พี่เป็นอะไรของพี่ อะไร
<laughs> ไม่มีอะไร เออ
อะไรอะไรพี่มีอะไร พี่มีอะไร
เอาพี่น้องพอดีครับ เช็คซาวด์แล้วแล้วพวกเราพ้อกันรอบดึกเนาะครับ
พี่มีอะไรของพี่พี่เป็นอะไรของพี่
ประมาณ ห้าทุ่ม บ่อกุ้งเผา ปิ่นเกล้านะครับ หลังจากนั้นแล้วเลิกงานแล้วเราก็กลับบ้าน
ตลอดตลอด
เดินทางกลับบ้านแพงนะครับโกสุมสารคาม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ส่ำนี้ไปก่อนนะครับ กลับห้องไปพัก สวัสดีครับ
แล้วก็กลับไปนอนอู้ตลาดมันมี